สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิตาวันนี้จะมารีวิวตู้ฟักไข่
ตู้ฟักไข่อะไรคะ
พอเพียง
เหรอคะโอเคค่ะ
แล้วกล่องนี้ก็จะเป็นตู้ฟักที่คลอดออกมาก่อนนะคะ
ฟักฟัก
ฟักฟักออกมาก่อนนะคะ แล้วกล่องที่สองก็จะเป็นตู้ที่ฟักออกมาก่อนกล่องนี้นะคะ
อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองเหรอคะ
แล้วกล่องนี้ก็จะเป็นอนุบาลหนึ่งกล่องนี้อนุบาลสองและกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องตู้ตู้ฟักไข่ให้ให้มัน
ตู้ฟักไข่อะไรคะ
ตู้ฟักไข่พอเพียง
ค่ะฟักออกมาให้มันทำอะไรคะให้มันเป็นตัวใช่ไหมเป็นตัว
ค่ะ
หืม
ให้มันเป็นตัว
อ๋อเป็นเป็นเป็นเหมือนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าถ้ามันเป็นตัว
อันอันนี้ใช่ไหมคะลูกเจี๊ยบอนุบาลหนึ่งเหรอคะ
ใช่
อ๋อที่เขาฟักออกมานานแล้วใช่ไหมไอยเพิ่งเพิ่งฟักออกมาใช่ไหมตัวนี้
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้นานแล้วอันนี้อนุบาลสองใช่ไหมคะ
แล้ว อนุบาลสอง
โตขึ้นมาหน่อยเนาะอนุบาลสอง
แล้วถ้าอนุบาลอนุบาลหนึ่งมาอยู่กับอนุบาลสองอนุบาลสองเนี่ยจะแย่งอาหารอนุบาลหนึ่งก็เลย
เหรอคะ
แยกกล่องค่ะ
เหรอคะอ๋อมันจะแย่งอาหารกันใช่ไหมคะก็เลยแยกอนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง
ใช่ แล้วแล้วก็อนุบาลสองก็จะเหยียบตัว
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งตาย
อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เองโอเค
เสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะขอบคุณค่ะน้องอ้ำ
ขอบ ค่ะ